กลยุทธ์ปราบเซียน Hotelling Model เปิดร้านข้างคู่แข่งมีแต่เจ๊งกับเจ๊งจริงไหมครับ เชื่อว่าหลายคนเคยเห็นร้านค้าหรือธุรกิจประเภทเดียวกันเปิดร้านใกล้ๆกัน ทั้งที่เป็นคู่แข่งกันไม่ว่าจะเป็นธนาคารในห้างสรรพสินค้า ร้านฟาสต์ฟู้ด ร้านขายเสื้อผ้า ปั๊มน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อ เช่น มินิบิ๊กซี เซเว่นอีเลฟเว่น หรือ ซี เจ มอลล์ รวมถึงร้านแฟรนไชส์ชาผลไม้และไอศกรีม soft serve จากจีน เช่น มี่เฉียหรือ Bing Chun ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้เราเรียกว่าทฤษฎี Hotelling Model of Special Competition ในแง่ของมุมมองทางการตลาด การตั้งร้านใกล้กันจะช่วยสร้างฐานลูกค้าที่คล้ายกัน รวมถึงดึงดูดลูกค้าประเภทเดียวกันด้วย กฎเบื้องต้นของแบบจำลอง Hotelling Model นั้น ร้านค้าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่กลุ่มลูกค้าเดียวกัน จะมีโอกาสขายสินค้าได้มากกว่าร้านที่ตั้งอยู่ร้านเดียวโดดๆ แบบที่ไม่มีคู่แข่งในพื้นที่ หรือไม่มีร้านแบบเดียวกัน เพราะลูกค้าส่วนใหญ่นิยมเดินทางไปในย่านที่มีการขายสินค้าแบบเดียวกัน หาของกินแนววัยรุ่นที่กำลังมาแรงก็ต้องไปแถวบรรทัดทอง หมาล่าชาบูสไตล์จีนย่านรัชดาห้วยขวาง ร้านอาหารญี่ปุ่นย่านทองหล่อ ซื้อเสื้อผ้าแบบยกโหลราคาถูกก็ต้องตลาดโบเบ้ซื้อต้นไม้เสื้อผ้าแฟชั่นสินค้าหลากหลายไปที่จตุจักร ซื้อสินค้าจิปาถะและ gift shop ซื้อเพื่อไปขายต่อก็ต้องไปสำเพ็ง ผักผลไม้ดอกไม้สดต้องนี่เลยครับปากคลองตลาด เมื่อลูกค้าเดินไปในย่านที่มีร้านค้าขายสินค้าเหมือนกัน มักจะเลือกซื้อร้านที่ดีที่สุด ถูกที่สุด และคุ้มค่าที่สุด โดยสามารถลองซื้อสินค้าจากร้านข้างๆได้ เปรียบเทียบกันไปเลยว่าร้านไหนดีกว่า ถูกกว่า คุณภาพสูงกว่า เพราะทฤษฎี Hotelling Model นั้นสามารถช่วยให้ร้านที่อยู่ข้างๆกัน เพิ่มยอดขายจากร้านคู่แข่งได้ ตัวอย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น กับ ซี เจ ทั้งสองร้านมีสินค้าและบริการที่เหมือนกัน มีฐานลูกค้ากลุ่มเดียวกัน ถ้าถามว่าทำไมช่วงหลังๆ เรามักจะเห็นร้าน ซี เจ เปิดอยู่ใกล้ๆ หรือติดกับร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น แบบไม่กลัว นั่นเป็นเพราะ ซี เจ รู้อยู่แล้วว่าในแต่ละ location ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ไปเปิดนั้น เซเว่น อีเลฟเว่น ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี วิเคราะห์พื้นที่กำลังซื้อ traffic คนเดินผ่านทำเลนั้น แถมลูกค้าก็ยังเป็นกลุ่มเดียวกับที่ไปซื้อสินค้าใน เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นประจำอยู่แล้ว แม้จะต้องแย่งยอดขายกันบ้าง แต่ในเมื่อพื้นที่ตรงนั้นมีลูกค้าอยู่มากที่สุด ทำให้ ซี เจ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไปหา location ใหม่ เหมือนกับว่าให้ เซเว่น อีเลฟเว่น หาลูกค้าไว้รอ เพียงแค่ ซี เจ ต้องบริการลูกค้าให้ดีกว่า เหนือกว่า และได้ใจกว่า ซึ่งกลยุทธ์นี้ไม่ต่างจากร้านฟาสต์ฟู้ดเช่น เค เอฟ ซี หรือ McDonald's ที่มีฐานลูกค้าฟาสต์ฟู้ดรองรับไว้แล้ว หากวันไหนลูกค้าเกิดเบื่อไก่ทอด เค เอฟ ซี ก็อาจจะเดินไปกินเบอร์เกอร์ที่ McDonald's ร้านข้างๆได้ อีกหนึ่งตัวอย่างล่าสุดที่เห็นได้ชัดเจนและผมไปเห็นมากับตาก็คือ ร้านมี่เสียที่เข้ามาเปิดตลาดในไทยตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันมีมากกว่า สองร้อย สาขาในไทย ถือเป็นพี่ใหญ่ของร้านชาผลไม้และไอศกรีม soft serve จากประเทศจีน ที่สร้างกระแสและเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในไทย แต่ล่าสุดมีแบรนด์ไอศกรีมและชาผลไม้น้องใหม่จากจีน Bing Chun เปิดตัวสาขาแรกเมื่อกลางเดือนสิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่แฟชั่นไอแลนด์ ได้ขยายสาขาเพิ่มโดยการเปิดร้านปิงฉุนติดกับร้านมี่เฉียที่ยูเนียนมอลล์แบบไม่กลัวแบรนด์พี่ใหญ่อย่างมี่เฉีย นั่นเป็นเพราะว่าปิงฉุนก็มองเห็นว่าฐานลูกค้าเดิมก็เป็นฐานลูกค้าของปิงฉุนเช่นกัน กลยุทธ์การตลาดแบบ Hotelling Model นั้นถือว่าได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าได้ดี ร้านที่เปิดทีหลังไม่ต้องเหนื่อยในการวิเคราะห์ทำเลเพื่อเปิดร้าน เพราะร้านคู่แข่งที่เปิดมาก่อนได้สร้างฐานลูกค้าไว้ให้แล้ว และเมื่อไปเปิดข้างๆกันทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าจากทั้งสองร้านเลยก็ได้ หรือไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจมาเป็นลูกค้าประจำของร้านของคุณก็ได้
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด